เฮ้ย คนสูบบุหรี่นี่ไปบอกเพื่อนดีกว่า น้ำมนต์น้ำมนต์เราเห็นคนสูบบุหรี่ด้วยไปบอกประธานนักเรียนกันเถอะ
โอเค ไป
นี่ไงประธานนักเรียน ประธานนักเรียนคะมีคนสูบบุหรี่ด้วยค่ะ
จริงเหรอ ไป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 
นี่ค่ะ เออน้ำมนต์ไม่ต้องตามมานะ เดี๋ยวทางนี้เราจัดการเอง
นี่เธอสูบบุหรี่เหรอ
ใช่แล้วจะทำไม เธอเป็นใคร
เธอไปห้องผอ.กับฉันเดี๋ยวนี้
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
โอเค โอเค ผอคะ คนนี้เขาสูบบุหรี่ค่ะ จริงหรือ ฉันให้อภัยเธอนะ แต่ครั้งหน้าฉันไม่ให้อภัยเธอแน่ ปล่อยเลยมันไหมคะ ปล่อยเลย โอเคค่ะ ไป
เฮ้ย มีใครเห็นปะเนี่ย แอบสูบดีกว่า โอ้ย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 
เธอเป็นอะไร หมอคะ หมอ เป็นอะไรคะ เขาบอก เขาบอกว่าเขาปวดท้องค่ะ เป็นมะเร็งลำไส้นะคะ ต้องใช้ใบรับรองหยุดนะคะ เพื่อจะได้หยุดเรียนค่ะ บุหรี่ไม่ดีต่อสุขภาพ ถ้างั้นอย่าสูบเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ